สวัสดี ท่านผู้ชมที่รักรถไฟทุกท่านครับ สวัสดีพิษณุโลก วันนี้เรามาไกลถึงพิษณุโลกนะครับผม เรามาอยู่ในส่วนของย่านและโรงงานของสถานีพิษณุโลก บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีบทคนะครับ จอดซ่อมอยู่ แล้วก็จะเจอคุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง จอดรอซ่อมอยู่ในโรงรถจักรนะครับผม บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงพิษณุโลก ก็พาผู้ชมทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในย่าน ด้านหน้าก็จะมี จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้า นะครับ จอดพักสำรองรอทำขบวน ด้านหลังไกลๆก็จะมีสำรอง คิว เอส วาย อยู่สองหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน อยู่ด้านในนะครับ รอชม นี้ สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ น่าจะทำการสับเปลี่ยน และตอนนี้ก็คือจอด รอเช็ค รอทำขบวนสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ สักครู่ได้ยินเสียงอัลสตอมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ จอดอยู่ด้านเหนือด้านท้ายของสถานีของย่าน เดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ อดใจไม่ได้นะครับ กับมุมบางมุมที่คลาสสิกของสถานีพิษณุโลก อันนี้คือโกดังสินค้าเก่านะครับ ที่อยู่ด้านริมสถานี สวยงามครับ มีความคลาสสิกลงตัวจริงๆ นี่จะเป็น จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้า นะครับ โอ้ สี่ห้าสี่เก้า ระฆังยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ระฆังของ สี่ห้าสี่เก้า นะครับผม ด้านไกลๆต่อจาก สี่ห้าสี่เก้า ก็จะเป็น สี่ห้าสามหก จอดพักอยู่เหมือนกันครับ สี่ห้าสามหก นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบ จี อี เอ ทำสีนี้นะครับ คาดดำ ดูดุดัน เสียดายที่ สี่ห้าห้าศูนย์ ซึ่งเคยคาดดำอย่างนี้ กลับไปใช้สีเดิม อยากให้ทำสีนี้ครับ สีนี้ดูสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปชมอีกด้านหนึ่งของ สี่ห้าสามหก นะครับ ด้านของ สี่ห้าสามหก นะครับ ระฆังของ สี่ห้าสามหก ก็ยังอยู่เหมือนเดิม สภาพสมบูรณ์เหมือนกันครับ ระฆัง สี่ห้าสามหก นะครับ เรามาชมกันต่อครับ จอดสำรอง คิว เอส วาย ห้าสองสองห้า ด้านหลังจะเป็น ห้าสองหนึ่งสอง นะครับ ในส่วนนี้เรา โอ้ นี่เป็น สี่ห้าสามหนึ่ง นะครับ จี อี เอ แล้วก็ สี่ห้าห้าสี่ มองไปไกลๆก็จะเป็น Panda ครับ ของ ที พี ไอ จอดอยู่ด้านนู้นนะครับ Panda จอดอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไร ตอนนี้ขอเก็บภาพรวมๆแถวๆนี้ก่อนนะครับ สำรองอีกด้านนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสองห้า ด้านในโรงก็จะเป็น ห้าสองหนึ่งสอง นะครับ นี่ก็จะเป็นขบวนของบทคนะครับ ห้าสองหนึ่งสอง ก็จะจอดอยู่ในโรง โรงตรวจเช็คนะครับ เช็คช่วงล่าง อ๋อ ณ สัญญาณของสถานีพิษณุโลกนะครับ สภาพยามเช้าสวยงามครับผม บรรยากาศกับท้องฟ้าเช้าๆของพิษณุโลกนะครับผม จี เอ สี่ห้าห้าสี่ นะครับผม สี่ห้าสามหนึ่ง ห้าสองสองห้า ตำแหน่งระฆังของ สี่ห้าสามหนึ่ง นะครับ จี อี เอ อ่า รถคันนี้ไม่มีระฆังนะครับ น่าจะถูกถอดออกไปแล้ว แม่ น่าเสียดายครับ อยากให้สมบูรณ์ครับ ถ้ามีระฆังก็คือเป็นสไตล์ของรถอเมริกาเลย น่าเสียดายครับ บรรยากาศของตัวสถานีพิษณุโลกนะครับ ดูมีความคลาสสิก สะพานข้ามชานชาลายังเป็นสะพานสมัยก่อนอยู่นะครับ สวยงาม อีกด้านของ สี่ห้าห้าสี่ นะครับผม ความสมบูรณ์ของรถ โชคดี โชคดี คันนี้ยังเจอระฆังอยู่ครับ ระฆังของ สี่ห้าห้าสี่ สไตล์อเมริกาแท้ รถไฟไทยก็จะเย็นอย่างนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ ก็เดี๋ยวรอเข้าทำวาระครับ ก็อาจจะได้ซ่อมกลับมาสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่ไงก็ช่างไทยเก่งอยู่แล้วครับ ยิ่งช่างในโรงงานมักกะสันด้วย เก่งที่สุดแล้วครับ เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ลงจากรถไฟมาเราก็จะเจอร้านพระเครื่องที่สถานีพิษณุโลกได้เลย สถานีอื่นๆก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม แต่ที่สถานีนี้ร้านพระเครื่องครับผม เป็นจุดจำจุดแปลกของพิษณุโลกนะครับผม ตัวอาคารมีความคลาสสิกอยู่แล้ว หน่วยสิบพิษณุโลกนะครับ เอ่อ จะมีรถจักรไอน้ำนะครับ ด้านหอประแจนะครับ หออนัตสัญญาณ ถ่ายกลับไปนะครับ แพนด้านะครับ
โอ้
ซีเอสอาร์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หมายเลขเจ็ด
ตองหนึ่งเลยนะครับ ของบริษัท ที พี ไอ แอล หลากหลายมุมนะครับ มุมสวยงามของสถานีพิษณุโลก เยอะครับ อากาศดีๆมาถ่ายรูปได้นะครับ การรถไฟเขาปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม ถ่ายคู่กับรถไฟได้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ตองหนึ่งนะครับ จอดพัก อยู่ที่พิษณุโลกออกไปทำขบวนแล้วนะครับ จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้า เราจะเหลือ สี่ห้าสามหก จอดไว้อยู่ในย่านนะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับไปดู จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้า ทำสับเปลี่ยนอีกฟากของสถานีนะครับ ชื่นชมกับบรรยากาศของสถานีนะครับ มุมนี้สายไฟสะพานหอประแจ ดูแล้วคลาสสิกสวยงามครับผม ก็จะถ่ายมุมมองแบบอาร์ตอาร์ตหน่อยนะครับ ให้ครบ compose องค์ประกอบของรูปภาพของภาพโดยรวม สวยงามครับ อีกด้านก็ทำสับเปลี่ยนกันอย่างเมามันเลยครับ เดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไปดูการทำสับเปลี่ยนบทค ให้เข้าปรับเข้าริ้วขบวนของขบวนรถครับ วันไหนสะดวกก็เดินทางมาไหว้พระกันครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งโบราณสถานเมืองสองแคว อันยาวนานครับ มีพระพุทธชินราช องค์เดิมเลยนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง จี เอ สี่ห้าสี่เก้า นะครับ พหุกับ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้ทำสับเปลี่ยนบทคนะครับ น่าเสียดายไปนิด มุมนี้โดนเงาต้นไม้บังครับ เลยเห็นรถจักรไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัย ออกไปแล้วนะครับ นำบทคมาต่อเป็นริ้วขบวนแล้วก็ พหุกันออกไปนะครับ ตอนนี้ ดูจากทรงแล้วคุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง น่าจะชำรุดนะครับ เพราะทุกทีจะทำการสับเปลี่ยนอยู่ในย่าน ของสถานีพิษณุโลก วันนี้ น่าจะหยุดพัก ทำสับเปลี่ยนสักพักนะครับ มีอาการป่วยครับ คุณปู่แกเริ่มแก่แล้ว ก็เพียงแค่หวังให้แกหายป่วยเร็วๆครับ ได้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิม พาคุณปู่ถอยเข้าโรงซ่อมนะครับ รถจักรสำรองที่พิษณุโลกหน่วยสิบ ส่วนใหญ่ก็จะทำการลาก ริ้วขบวนบทค รถน้ำมันต่างๆนะครับ ก็เป็นหน่วยสำคัญเลยนะครับ ในการลากด่วนดำด่วนน้ำมันใส ออกไปแล้วนะครับ ที เอ สี่ห้าสี่เก้า ออกไปทำหน้าที่แทนคุณปู่ ทำการสับเปลี่ยนรถบทคนะครับผม เรายังรอชมการสับเปลี่ยนบทค ในย่านสถานีพิษณุโลกต่อนะครับ เสียงหวีด จี เอ มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวเลยนะครับ คงต้องจอดสักพักหนึ่งเลยนะครับคุณปู่ ดูแล้วก็ สงสารครับ เห็นรถจอดแล้วก็นึกสงสารจริงๆ อยากให้แกกลับมาทำขบวนสับเปลี่ยนเหมือนเดิมครับผม พครชักหวีดเตือนนะครับ ทางด้านหน้าเผื่อผู้คนเดินข้ามผ่านสถานีแล้วอันตรายครับ safety ไว้ก่อนครับ ความปลอดภัยคือหัวใจหลักของพวกเราครับผมเผลอแวบเดียวมาจอดรวมตัวกันแล้วครับ ทั้ง จี เอ สี่ห้าสามหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ แล้วก็ สี่ห้าสามหก นะครับ จอดหลบแดดอยู่ภายในย่านนะครับผมแวบหนึ่งเครื่องบินบินผ่านครับผม สี่สี่สิบเจ็ดนี่มันดง จี เอ ชัดๆ สวยงามครับ นานๆจะได้เห็นจอดรวมตัวกันอย่างนี้ แต่วันนี้เสียดายไม่มีอัลสตอมนะครับ ออกไปทำขบวนตั้งแต่ตอนที่เรามา จะเห็นว่ามุมนี้ จี เอ มาเจอกับ เอส ดี เอ โฟร์ ครับผม เจ็ดศูนย์ตองหนึ่ง สี่ห้าสี่เก้า
พิษณุโลกเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหนึ่งสองต้นทางจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางจากขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารด้านในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
อีกสักพักขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าสถานีพิษณุโลกนะครับ เรามารอชมกันครับว่าวันนี้จะได้หัวรถจักรอะไรทำขบวนมา รอกันสักครู่นะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีพิษณุโลกเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหนึ่งสองต้นทางจากสถานีอุทัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณาบอกการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ มีขบวนรถน้ำมันใส เข้ามาครับผม ทำขบวนโดย จี อี เอ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าจะเป็นหมายเลขอะไร สี่ห้าสามเก้าครับผม จี เอ บังซะงั้น เดี๋ยวผมต้องหามุมใหม่แล้วครับ รอสักครู่นะครับ เปลี่ยนเวรพนักงานรถจักรนะครับผม เคลื่อนตัวออกต่อครับ สวนมาแล้วนะครับ ขบวน หนึ่งหนึ่งสอง รถเร็ว เด่นชัย กรุงเทพอภิวัตร ได้เป็นฮิตาชินะครับ สี่ห้าศูนย์ห้า ทำขบวนนะครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ สี่ห้าศูนย์ห้า รถเร็วสายเหนืออีกหนึ่งขบวน วันก่อนที่เราไปทำคลิปที่สถานีบ้านภาชีเราจะเจอ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสี่ ทำขบวนตองหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวนี้ฮิตาชิส่วนใหญ่ก็จะได้มาทำขบวนรถเร็ว ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนครับ มางานของสายเหนือ นำคนเข้ากรุงเทพ แรงยังดีอยู่ครับ ขึ้นเขาสบาย เสายังแดงอยู่นะครับ ต้องรอสักครู่ เสาเขียวแล้วครับ ได้เวลาออก เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัย ทุกท่านนะครับ ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ขบวนน้ำมันใส ทำขบวนโดย จี เอ สี่ห้าสามเก้า ปลายทางน่าจะเป็นลำปางนะครับผม เลี้ยวเข้า ราง รางหลักแล้วนะครับ ลากันไปก่อนนะครับกับ อี พี นี้ อาจจะมีช่วงบ่าย เดี๋ยวเรามาทำอีก อี พี หนึ่งนะครับ ที่สถานีพิษณุโลก อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม